ดูครับ เดี๋ยวมาดูนะครับผมเนี่ยเวลาเปิดกุญแจนะครับ เปิด เป็น เดี๋ยวเป็นน้ำฝนเลย สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับเมกาแล้วไงนะครับผม ก็วันนี้เราจะมาเปลี่ยนถัง A กันนะครับเพราะว่าถัง A ตัวที่ติดอยู่กับรถนะครับมันแตกนะครับผม แตกตรงรอยเชื่อมนะครับมันปินะครับซึ่งน่าจะเป็นการเชื่อมไม่ดีนะครับ ก็ของยี่ห้อก็ค่อนข้างโอเคนะครับเดี๋ยวก็ เราจะทำการเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปนะครับตัวนี้เป็นของช่างอั๋นนะครับช่างอั๋นโคตรเท่นะครับผม ทำมาให้นะครับผมแล้วก็ส่งมาถึงวันนี้แล้วก็เดี๋ยวจะได้ทำการติดตั้งนะครับผม ก็งานก็ หนามากครับ นะครับหนามากเลยนะครับผมแล้วก็หนักน้ำหนักใช้ได้หนักนะครับผมก็จะมี ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งเข้านะครับฝั่งนี้ฝั่งออกนะครับออกไปหาปั๊ม ส่วนในฝั่งนี้จะเป็นออกไปหาเรกูเลตนะครับก็เดี๋ยวเราไปทำการใส่กันเลยครับผม โอเค เราได้ไฟมาแล้วครับผม เราก็จะมาถอดสายน้ำมันกัน ค่อนข้างแน่นนะเนี่ย เอาเรื่องครับ โอ้สงสัยต้องตัดมั้งเนี่ย ดอมขอคัตเตอร์หน่อย ไม่ไหว โอ้โห ต้องตัดปลายออกครับ เพราะว่ามันติด เป็นหางปลา มันจะดึงยากไง โอเคขอบคุณครับ สายเหลือครับตัดเลย เดี๋ยวจะลองทำการเปิดเดี๋ยวนะเปิดกุญแจเลย บิดเปิดกุญแจเลย โอเคน้ำมันเข้ามาแล้วครับผม รอดูจะรั่วป่ะ พ่อ เดี๋ยวเราจะออกไปดูข้างนอกนะครับว่าregulate มันแรงดันขึ้นเท่าไหร่ โอเคครับเดี๋ยวมาตั้ง regulate ก่อนนะครับผมให้ดอมเปิดเลย ปรับ regulate ลง สามบาร์ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวลองออนดูใหม่ลูก โอเค โอเคครับผม เดี๋ยวเราตั้ง regulate เสร็จแล้วเดี๋ยว กระฝากระโปรงเดี๋ยวลองไปวิ่งดู รถยังไม่ได้ล้างเลย โอเค เดี๋ยวลองไปวิ่งกันดูครับ โอเคครับตอนนี้อยู่ที่414นะครับผม แต่ไม่แน่ใจอาจจะเป็นที่ error ของ อันนี้หรือเปล่าระบบหรือเปล่า Ford แม่งชอบรวนอยู่แล้วครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวลองดูกันครับ รถเยอะนะครับ ขับปกติครับผม80 100โอ้ยรถเสีย ให้ตั้งกลวยไกลๆหน่อย พอดีทำเสร็จตั้งแต่เมื่อวานนะครับพอดีมืดก่อนครับไม่ได้เทสเลย ก็ถัง A นะครับผมเป็นของช่างอันนะครับผม นะครับ ส่วนระบบน้ำมันเดินที่พิเชษดีเซลนะครับผม ส่วนถัง A ที่ผมซื้อมาเองนะครับ ของยี่ห้อนะครับของแบรนด์แต่ว่ามันไม่ค่อยดี เราก็ไม่รู้ว่ามันไม่ค่อยดีนะครับ ใส่ได้เดือนกว่าเองแตกเลย โอ้โหน้ำมันลงไป4 เม็ดเลยครับ ผมว่ามันน่าจะ error มากกว่าครับ ก็ได้ครับ แต่โบเหมือนจะไม่ไหวครับ ตัวคุมตัว wastegate นะครับมันไม่ค่อยดีนะครับผม ของที่ ติดมากับเทอร์โบน่าจะไม่ค่อยดีครับ ของเก่าดีกว่าเยอะครับเดี๋ยวต้องถอด ทำการเปลี่ยนเอาของเก่าเข้ามานะครับ พอดีเหมือนมันอ่อนนะครับพอมันอ่อนเสร็จเรากดเสร็จมัน เสียบเมื่อกี้ครับ เหมาะการใช้งานครับไม่เหมาะกับซิ่ง <laughs> ใช้ไปก่อนครับช่วงนี้ วัยรุ่นทุนน้อย เดี๋ยวเรากลับเข้าซอยเลยนะครับ ที่ผมว่ามัน น้ำมันมันลงเยอะผมว่าน่าจะเป็นที่ระบบการคำนวณของน้ำมันนะครับมันรวนเพราะว่า ตอนนี้น้ำมันมันอยู่400แต่ว่าน้ำมันมันอยู่ที่ขีดหนึ่งผมว่ามันแปลกๆนะถ้า400มันต้องอยู่เกือบครึ่งอะครับ400กว่านะ มันเป็นการหลอกหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็ไม่กล้าตัดนะครับ <laughs> กลัวนิดนึงแยงแยงเสียว เคยมีประวัติครับผม